สวัสดีค่ะนักศึกษา หลังจากที่เราเรียนรู้การใช้เว็บ OPAC ไปแล้วนะคะ วันนี้เรามีเรื่องอย่างอื่นให้ดูอีกนะคะ จากหน้าเว็บของหอสมุดและคลังความรู้มหาวิทยาลัยมหิดล นอกจากนักศึกษาจะใช้ในการค้นข้อมูลแล้ว นักศึกษายังสามารถใช้เป็นที่เก็บ รายการหนังสือที่เราสนใจไว้ได้ด้วยนะคะ เรามาดูกันนะคะ หน้านี้ก็คือหน้าผลการค้นนะคะ หวังว่านักศึกษายังคงจำได้ เรามาดูกันว่าเราจะเก็บด้วยวิธีใดบ้าง สมมุติว่านักศึกษาสนใจรายการที่1นี้นะคะ แล้วก็อยากเก็บเป็น list ของตัวเองไว้ ง่ายๆเลยค่ะ ก็แค่คลิกตรงชื่อหนังสือนะคะ หรือว่าชื่อเรื่องนะคะ จากหน้านี้ เราจะเห็นไอคอนนี้นะคะ add to my list add to my list คืออะไร เราลองมาดูนะคะ คลิก พิมพ์ชื่อนามสกุล ตามด้วยเลขบาร์โค้ด 14 หลัก คลิก Submit ดูตรงนี้นะคะ เขาจะให้เราเลือก Select a list นะคะ ลองคลิก drop down menu นะคะ ในกรณีนี้เรายังไม่เคยมี list ของเราเลยนะคะ เราก็เลือก create a new list list name คือชื่อของ list ที่เราจะเก็บรายการหนังสือไว้นะคะ ชื่อ list นี้ ควรจะเป็นชื่อที่ เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับรายชื่อหนังสือที่เราเก็บไว้นะคะ เพื่อที่ว่าเวลาที่เราเรียกใช้จะได้ไม่สับสน ในส่วนของ description นั้นเป็นการอธิบาย list นั้น อธิบายถึงเนื้อหาของรายการหนังสือที่เราเก็บไว้ ซึ่งเราอาจจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ ถ้า list ของเราชัดเจนอยู่แล้ว เราอาจจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วคลิก submit ตอนนี้เราก็มี1 record อยู่ใน list ของเราแล้วนะคะ ลองดูตรงนี้นะคะ เราสามารถย้อนกลับไปหน้าก่อนหน้านี้ได้โดยคลิกที่ previous screen เราจะใช้ไอคอนนี้เพื่อย้อนกลับไปดูหน้าผลการค้นของเรานะคะ Return to Browse นี่คือหน้าผลการค้น เราสามารถเก็บ list รายชื่อหนังสือ อื่นๆได้อีกตามความต้องการนะคะ โดยการคลิกที่ชื่อหนังสือแล้วคลิกที่ Add to my list เราสามารถเลือกรายชื่อ list ที่เราสร้างไว้ได้นะคะ ในที่นี้เรามี list อยู่1 list คือเคมีนะคะ เราก็จะเก็บไว้ใน list เดิมคือเคมี แต่ถ้าเรามีรายชื่อหนังสืออื่นที่อยู่ในเนื้อหาต่างกันออกไปอีก เราก็สามารถ create a new list ได้อีกนะคะ ในที่นี้เราจะใช้ list เดิมที่เราสร้างเอาไว้นะคะ ก็คือเคมี แล้วคลิก submit นะคะ เราก็มีอีกหนึ่งรายการอยู่ใน list ที่ชื่อเคมี การทำ My Reading History นะคะ นักศึกษามาที่ Renew or View Record หรือ My Account นะคะ ขั้นตอนเหมือนกับที่เราเคยพูดกันไปแล้วในการทำ list นะคะ ก็คือพิมพ์ชื่อนามสกุลของตัวเองลงไปนะคะ ตามด้วยเลขบาร์โค้ด คลิก Submit นักศึกษาจะเห็นนะคะว่าตรงนี้มีไอคอนว่า My Reading History เราจะคลิกตรงนี้นะคะ นี่เป็นครั้งแรกที่เราจะเปิดใช้ My Reading History นะคะ เพราะว่าเรายังไม่เคยใช้เลย ตรงนี้ก็จะมีข้อความว่า No Reading History Available คลิกที่ Save Record หลังจากนี้เมื่อเรามีการยืมหนังสือ รายการหนังสือที่เรายืมก็จะถูกบันทึกอยู่ใน My Reading History เมื่อนักศึกษาล็อกอินเข้ามาแล้วนะคะ จะเห็น My Reading History ตรงนี้นะคะ คลิกเลยค่ะ นี่คือรายการที่มีการยืมออกไปนะคะ จะประกอบด้วยชื่อหนังสือ ชื่อคนแต่ง วันที่ยืมออก นี่คือ My Reading History นะคะ จากหน้านี้เราสามารถคลิกเพื่อดู My List ที่เราสร้างไว้ได้ นี่คือหน้า My List ที่เราสร้างไว้นะคะ นักศึกษาคงจำได้ นี่คือ list ที่เราสร้างไว้ชื่อว่าเคมี มีจำนวน 2 รายการ เราสามารถคลิกจากตรงนี้เพื่อดูรายการได้นะคะ list ที่เราสร้างไว้ชื่อว่าเคมีมี 2 รายการ ประกอบด้วยชื่อเรื่อง ชื่อคนแต่ง วันที่ที่เราสร้าง list นี้ขึ้นมา จะเห็นว่าประโยชน์จากหน้าเว็บ OPAC ของเรานั้น ไม่เพียงแต่สืบค้นข้อมูล นักศึกษายังสามารถใช้ทำรายการของตนเองได้นะคะ เช่น เก็บรายการหนังสือที่เราสนใจต้องการอ่านไว้ก่อนได้ใน My List หรือจะย้อนดูรายการหนังสือที่เรามีการยืมออกไปใน My Reading History หวังว่าจะเกิดประโยชน์กับนักศึกษานะคะ ก่อนจะออกไปจากหน้านี้นะคะ อย่าลืมล็อกเอาท์ด้วยค่ะ